สวัสดีครับ ผมโอ๊ตสายเที่ยวครับ วันนี้มาอยู่ที่วัดป่าบ้านตาด นะครับ รอบสอง ครับอันนี้น้องโอ๊ตมาอยู่ที่อุโบสถนะครับด้านหลังครับไหว้พระ ทานก่อนครับกับ หลวงปู่ นะครับ จะถ่ายลำบากหน่อยนะครับก็ มีกฎ ระเบียบออกมาใหม่นะครับพบคอมพิวเตอร์นะครับ ถ้าถ่ายคนต้องขอ อนุญาต ส่วนบุคคลก่อนโอ๊ตก็อยู่ ด้านใน จีดีนะครับ มากับไหว้พระธาตุนะครับ พระธาตุของหลวงตาบัวนะครับ แต่คนเยอะมาก มากเลยครับ นี้มาอยู่ที่วัดป่าบ้านตาดนะครับ วันนี้ก็เตรียมการ รับเสด็จนะครับ อันนี้คือเจดีย์ของหลวงตานะครับ อันนี้เป็นพระธาตุ นะครับ พระธาตุนะครับ ของหลวงตามหาบัวนะครับ จุดนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่บริเวณ คาเฟ่นะครับบรรยากาศจำลอง วิ่งตั้งวิ่งแคมป์นะครับสำหรับคนชอบมาวิ่งแคมป์ จะว่ามานั่งวิ่งแคมป์ นะครับ นี่ครับนี่ก็คือบรรยากาศของครับคาเฟ่ครับ จำลอง ตั้งแคมป์ครับ วิ่งแคมป์ นะครับบรรยากาศ ก็ขอจบคลิปนี้นะครับ ทิ้งไว้บรรยากาศ คาเฟ่นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย